สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่าความลับที่ไม่มีใครบอกคุณนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ในโชคชะตาไม่ได้อยู่ในคำทำนายและไม่ได้อยู่ในมือของใครคนอื่นแต่ซ่อนอยู่ในหัวใจของคุณเองคุณจะเชื่อไหม เพราะความจริงคือชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนทันทีในวินาทีที่คุณยอมรับว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิดคุณคู่ควรมากกว่าที่คุณเคยได้รับและคุณสามารถก้าวข้ามทุกความเจ็บปวดที่เคยดึงคุณให้หยุดอยู่กับที่ได้วันนี้เพียงแค่คุณเปิดใจให้มากกว่าวันก่อน ณเพียงเล็กน้อยคุณอาจค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่มาทั้งชีวิตพลังที่พร้อมจะสร้างรักครั้งใหม่ความหวังครั้งใหม่และเส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครบอกคุณว่ามันเป็นไปได้จนกว่าคุณจะก้าวออกไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง บางครั้งความจริงที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ไม่เคยถูกพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมามันซ่อนอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาในการมองตาสั้นๆหรือแม้กระทั่งในความเงียบที่เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นความลับที่ไม่มีใครบอกคุณไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนแต่เป็นความจริงง่ายๆที่เรามักมองข้ามไปเพราะเรายุ่งเกินไปรีบ กินไปหรือไม่กล้าพอที่จะเปิดใจยอมรับว่าความรักความหวังและคุณค่าของตัวเองนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยคิดเสมอหลายคนเดินผ่านชีวิตด้วยความเชื่อว่าต้องเก่งต้องพร้อมต้องสมบูรณ์แบบก่อนแล้วถึงจะคู่ควรกับความรักแต่ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือความรักไม่เคยรอให้คุณสมบูรณ์มันยอมก้าวเข้ามาหาคุณในวันที่คุณอ่อนแอที่สุดด้วยซ้ำมันยอมกอดคุณทั้งที่คุณยังมีบาดแผลมันยอมอยู่กับคุณแม้คุณจะยังไม่เข้าใจตัวเองดีพอเพราะสิ่งสวยงามที่สุดของความรักไม่ใช่การเจอคนที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นการเจอ นอที่ทำให้หัวใจของคุณกลับมาเต้นได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง ความลับอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นคือชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คุณต้องเดินคนเดียวเสมอไปคุณอาจต้องเดินฝ่าพายุลมแรงโดยไม่มีใครยื่นมือมาช่วยอยู่บางครั้งแต่ไม่นานนักคุณจะพบว่ามีใครบางคนเฝ้ามองคุณอย่างเงียบๆคอยเช็ดรอยน้ำตาที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีบนแก้มและคอยบอกคุณด้วยการกระทำว่าคุณมีค่ามากกว่าที่คุณคิดแม้จะไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากของเขาแต่หัวใจของคุณกลับรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าเขาเข้าใจคุณมากกว่าใคร ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือการรักใครสักคนไม่ใช่การให้หัวใจอย่างเดียวแต่เป็นการให้เวลาให้ความเชื่อใจและให้อิสระแก่กันเป็นการยอมรับว่าบางวันเราก็เหนื่อยบางวันเราก็กลัวบางวันเราก็สับสนแต่ถึงอย่างนั้นเรายังพร้อมจะจับมือกันต่อไปพร้อมจะฟังกันแม้ในวันที่คำพูดไม่สามารถอธิบายทุกอย่างได้ความรักไม่จำเป็นต้องดังเสมอไปบางครั้งมันเงียบมากเงียบจนคุณต้องใช้หัวใจฟังไม่ใช่หูแต่ในการเงียบนั้นเองคือคำตอบทุกอย่างที่คุณตาหาคุณอาจเคยถูกทิ้งถูกทำให้เชื่อว่าคุณไม่ดีพอถูกทำให้กล หัวความรักแต่ความลับอีกหนึ่งอย่างที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือรอยแผลนั้นไม่ได้ทำให้คุณได้ค่าลงแม้แต่น้อยตรงกันข้ามมันทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่มองคุณผ่านแผลแต่มองเห็นความงดงามจากภายในความรักที่จะยืนอยู่ข้างคุณแม้ในวันที่คุณคิดว่าตัวเองไม่น่ารักเลยก็ตามหลายครั้งเรามัวแต่รอให้ใครสักคนมาทำให้เรารู้สึกมีค่าแต่ความลับที่แท้จริงคือคุณมีค่าอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่เจอใครคุณมีไฟอยู่ในหัวใจคุณมีฝันคุณมีความงดงามที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้คุณไม่จำเป็นต้อง สวมหน้ากากเพื่อให้ใครรักเพราะคนที่รักคุณจริงไม่เคยต้องการสิ่งปลอมๆจากคุณเลยเขาต้องการตัวตนจริงแท้ของคุณต้องการรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติต้องการเสียงหัวเราะที่เกิดจากความสบายใจและต้องการความจริงใจที่ออกมาจากส่วนลึกของหัวใจคุณ ความลับอีกอย่างคือความรักเติบโตได้แม้ในวันที่คุณคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรให้ใครเลยเพราะความรักไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบมันต้องการเพียงความจริงใจเพียงเล็กน้อยและหัวใจที่กล้าพอจะเปิดรับใครอีกครั้งแม้ว่าคุณจะเคยเจ็บปวดมาก่อนความรักไม่ได้มาทดสอบคุณ แต่มาเพื่อสอนคุณให้รู้ว่าโลกใบนี้ยังคงมีความอบอุ่นอยู่เสมอแม้ในวันที่คุณมองไม่เห็นมันก็ตาม ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือบางครั้งคนที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงที่สุดไม่ใช่คนที่พูดเพราะที่สุดหรือทำอะไรยิ่งใหญ่ที่สุดแต่เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในความเงียบเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนที่อยู่เคียงข้างในวันที่โลกทั้งใบไม่เข้าใจคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเขาอาจไม่พูดมาก แต่การอยู่ของเขาก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของคุณเติบโตขึ้นอย่างสงบงาม ความรักไม่ใช่การหาคนที่มาเติมในสิ่งที่คุณไม่มีแต่เป็นการเจอคนที่ทำให้คุณอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเป็นคนที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นสู้อยากฝันอีกครั้งอยากหัวเราะจากข้างในไม่ใช่เพื่อซ่อนความเศร้าแต่เพราะคุณรู้สึกถึงความสุขจริงๆความลับก็คือความรักไม่เคยเป็นเรื่องซับซ้อนแต่เป็นหัวใจของเราต่างหากที่ทำให้มันยากเกินกว่าที่มันควรเป็นและความลับสุดท้ายที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือคุณสมควรถูกรักอย่างอ่อนโยนคุณสมควรได้รับความเข้าใจคุณสมควรได้รับการกอดที่จริงใจและคุณสมควรมีใครสักคนที่มองเห็นคุณในวันที่คุณมองตัวเองไม่ออกไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก่อนไม่ว่าคุณจะมีรอยแผลลึกแค่ไหนคุณยังคงคู่ควรกับความรักเสมอเพราะหัวใจของคุณยังเต้นเพราะคุณยังเชื่อเพราะคุณยังมีความหวังแม้จะเล็กแค่ปลายเล็บก็ตาม ความลับเหล่านี้ไม่มีใครบอกคุณเพราะบางทีคุณต้องค้นพบมันด้วยตัวเองต้องผ่านคืนหนาวต้องผ่านวันที่หัวใจแตกสลายต้องร้องไห้กับหมอนเงียบๆจนกระทั่งวันหนึ่งคุณได้ยินซะ นิยงหัวใจตัวเองบอกว่าคุณยังรักได้อีกครั้งและนั่นคือวันที่คุณจะรู้ว่าความรักไม่เคยจากคุณไปไหนเลยมันเพียงแต่รอให้คุณพร้อมเปิดประตูให้มันกลับเข้ามาเท่านั้นและเมื่อคุณได้รู้ความลับเหล่านี้คุณจะเริ่มมองชีวิตแตกต่างไปคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองคุณจะกอดหัวใจตัวเองแน่นกว่าเดิมและคุณจะเปิดพื้นที่ให้ความรักในแบบที่อบอุ่นลึกซึ้งและจริงใจที่สุดได้เติบโตในชีวิตของคุณอีกครั้งและเมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าความลับบางอย่างถูกซ่อนไว้ในที่ที่เรามองข้ามเสมอคุณก็จะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆที่ครั้งหนึ่งคุณเคยมองผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของความเงียบในวันที่เสียงภายนอกรบกวนจิตใจมากเกินไปคุณจะเริ่มเห็นความหมายของการจับมือกันเบาๆแม้เพียงไม่กี่วินาทีคุณจะเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศไม่จำเป็นต้องเร่าร้อนไม่ต้องมีคำสัญญาใหญ่โตแต่มันปรากฏตัวในวิธีที่ทำให้หัวใจคุณรู้สึกว่าถูกโอบกอดแม้ไม่มีใครแตะต้องตัวคุณเลย ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือระหว่างทางของชีวิตคุณจะได้พบความรักในรูปแบบที่ไม่คาดคิดเสมอไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของใครบางคนที่ทำให้หัวใจคุณสงบลงโดยไม่ต้องพยายามหรือเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ทำให้คุณเห็นว่าตัวเองยังมีความหวังอยู่อย่างเงียบๆความรักมาในหลายรูปแบบมันอาจไม่ใช่คำว่ารักมันอาจไม่ใช่การกอดหรือการบอกรักแต่มันอาจเป็นเพียงการมองเห็นกันในวันที่เราคิดว่าไม่มีใครเห็นเราเลย ในบางคืนคุณอาจจมอยู่กับความคิดของตัวเองคุณอาจนั่งทบทวนอดีตที่เจ็บปวดรู้สึกเหมือนความรักเป็นเรื่อง งอยไกลเกินเอื้อมแต่ในความมืดเหล่านั้นมีความลับอีกประการที่ไม่มีใครบอกคุณนั่นคือหัวใจของคุณกำลังเติบโตอย่างเงียบๆผ่านการเจ็บปวดผ่านการสูญเสียผ่านการเรียนรู้คนผิดคนหัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นมากกว่าที่คุณรู้ตัวในทุกครั้งที่คุณก้าวผ่านมันมาได้คุณอาจไม่รู้ว่าคุณกล้าหาญแค่ไหนคุณอาจไม่รู้ว่าคุณมีพลังมากเท่าไรแต่ความรักที่แท้จริงกำลังเตรียมพื้นที่ในหัวใจคุณอยู่ตลอดเวลาแม้คุณจะไม่ทันสังเกตมันเลยก็ตาม ความลับคือความรักไม่เคยต้องการให้คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่ต้องการให้คุณเป๊ะ และคนที่จริงที่สุดบางครั้งการยอมรับว่าเรายังไม่พร้อมบางครั้งการยอมรับว่าเรายังกลัวบางครั้งการยอมรับว่าเรายังเข้าใจตัวเองไม่มากพอ คือสิ่งที่ทำให้ความรักเข้ามาได้อย่างบริสุทธิ์ที่สุดเพราะความรักไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบมันต้องการความจริงใจความอ่อนโยนที่คุณเก็บซ่อนไว้และความหวังเล็กๆที่ยังไม่เคยหายไปจากหัวใจของคุณ เมื่อคุณเริ่มฟังหัวใจตัวเองมากขึ้นคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ค่อยๆเกิดขึ้นในตัวคุณคุณจะเริ่มเปิดใจให้โลกอีกครั้งแม้คุณจะเคยถูกโลกทดสอบอย่างหน คุณจะเริ่มยิ้มให้สิ่งเล็กๆรอบตัวมากขึ้นคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ค่อยๆกลับมาในชีวิตโดยไม่ต้องพยายามและคุณจะได้รู้ว่าการรักใครสักคนนั้นไม่ได้เริ่มจากเขาเสมอไปแต่เริ่มจากการที่คุณรักตัวเองก่อนรักด้วยความเข้าใจรักด้วยการให้อภัยตัวเองในเรื่องที่เคยผิดพลาดรักด้วยการยอมรับว่าคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเติบโตเหมือนกัน ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือการได้รักใครสักคนอย่างลึกซึ้งไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณมีพลังที่จะให้อภัยพลังที่จะเริ่มต้นใหม่พลังที่จะเดินต่อไปแม้จะเคยล้มเป็นร้อยครั้งพลังที่จะเชื่อว่าความรักสวยงามเสมอไม่ว่ามันจะเคยทำให้คุณร้องไห้ขนาดไหนก็ตามเพราะการเรียนรู้ที่จะรักอย่างอ่อนโยนนั้นต้องการหัวใจที่ผ่านการแตกสลายมาก่อนเสมอแต่หัวใจที่แตกสลายไม่ใช่หัวใจที่พังมันคือหัวใจที่ถูกบ่มเพาะให้ลึกซึ้งขึ้นเข้าใจมากขึ้นและพร้อมจะรักในแบบที่มั่นคงกว่าเดิมและความลับลึกที่สุดคือความรักที่คุณกำลังรออยู่มักจะมาถึงในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้คาดหวังเลย มันไม่เคยมาตอนที่คุณพยายามตามหา แต่มาตอนที่คุณกำลังเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นมาตอนที่คุณเริ่มเชื่อในคุณค่าของตัวเองมาตอนที่คุณหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใครมาตอนที่คุณปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติมาตอนที่คุณไม่ได้พยายามเป็นใครเพื่อให้ใครรักแต่คุณเป็นตัวเองเต็มที่และสวยงามที่สุดความรักที่แท้จริงชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองเสมอบางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนคุณเป็นเพียงคนธรรมดาในโลกที่กว้างใหญ่แต่ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือหัวใจของคุณไม่ธรรมดาเลยมันลึกมันอบอุ่นมันอ่อนโยนและมัน มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำคุณอาจคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรโดดเด่นไม่มีอะไรน่าจดจำแต่ความรักไม่เคยมองหาความสมบูรณ์แบบมันมองหาความรู้สึกมองหาความจริงมองหาความอบอุ่นที่คุณเก็บไว้ในเสียงหัวเราะในรอยยิ้มในคำพูดธรรมดาธรรมดาที่คุณอาจคิดว่าไม่มีค่าแต่สำหรับใครบางคนมันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลก ในวันที่คุณรู้สึกอ่อนแรงวันที่คุณไม่มั่นใจวันที่คุณสงสัยว่าตัวเองยังคู่ควรกับความรักอยู่ไหมขอให้คุณจำไว้ว่าหัวใจของคุณยังคงส่องแสง แม้ในวันที่หมอกหน หาจะบดบังมันไว้ก็ตามไม่มีใครพรากคุณค่าจากหัวใจคุณได้ไม่มีใครทำให้คุณหมดหวังได้อย่างแท้จริงถ้าคุณยังเลือกจะเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความรักเสมอและความเชื่อนั้นเองคือพลังที่จะนำพาความรักกลับมาหาคุณอีกครั้งในแบบที่งดงามกว่าครั้งไหนๆคุณอาจเคยถามตัวเองว่าทำไมความรักถึงยังไม่มาหาคุณทำไมคุณต้องผ่านความเจ็บปวดมากมายทำไมต้องผ่านการจากลาทำไมต้องผ่านความเสียใจแต่ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือทุกครั้งที่คุณผ่านความเจ็บปวดหัวใจของคุณกำลังขยายใหญ่ขึ้น กำลังเตรียมพื้นที่ให้ความรักที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเข้ามาอยู่ทุกครั้งที่คุณร้องไห้คุณไม่ได้อ่อนแอแต่คุณกำลังซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองทุกครั้งที่คุณยังเชื่อคุณกำลังพิสูจน์ว่าคุณคือคนที่พร้อมจะรักอย่างแท้จริงและเมื่อวันหนึ่งความรักเดินเข้ามาหาคุณอย่างเงียบๆคุณจะเข้าใจทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นคุณจะรู้ว่าทุกความเจ็บปวดทุกการรอคอยทุกคืนที่นอนไม่หลับทุกครั้งที่คุณถามว่าทำไมมันพาคุณมาสู่ช่วงเวลาที่คุณพร้อมที่สุดช่วงเวลาที่หัวใจคุณนิ่งสงบและมั่นคงพอที่จะกอดความรักใหม่ไว้โดย ไม่กลัวว่าจะเสียมันไปอีกคุณจะไม่ต้องวิ่งตามความรักแต่ความรักจะเดินมาหาคุณด้วยความอ่อนโยนจนคุณรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกและทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งความลับที่ไม่มีใครบอกคุณแต่ชีวิตกำลังบอกคุณผ่านทุกช่วงเวลาที่คุณก้าวผ่านอยู่ในตอนนี้บอกว่าคุณกำลังเติบโตบอกว่าคุณกำลังเรียนรู้บอกว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงและบอกว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับความรักที่งดงามกว่าที่คุณเคยรู้จักและเมื่อคุณค่อยๆเข้าใจความจริงที่ว่าความรักไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางที่ต้องเดินไปให้ถึงปลายทางแต่เป็นการเรียนรู้ในทุก ย่างก้าวที่หัวใจก้าวไปคุณจะเริ่มยอมรับสิ่งที่ชีวิตพยายามสอนคุณอย่างเงียบๆคุณจะเห็นว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆแล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณมีหัวใจที่ไม่เคยหยุดเต้นมีความหวังที่ไม่เคยมอดดับและมีศักยภาพที่จะรักได้ยิ่งกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตาม ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือบางครั้งสิ่งที่คุณเรียกว่าความเสียใจอาจเป็นเพียงการเตรียมหัวใจให้พร้อมสำหรับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าบางครั้งการที่คุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลงในวันที่คุณเจ็บปวดอาจเป็นสัญญาณว่าโลก กำลังเปิดพื้นที่ให้คุณได้มองเห็นตัวเองชัดขึ้น มองเห็นความจริงที่ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่อ่อนโยนกว่าที่เคยได้รับและคู่ควรกับการดูแลตัวเองในแบบที่หัวใจคุณต้องการมาตลอด เมื่อคุณเริ่มตระหนักว่าความรักไม่ได้เริ่มต้นจากใครอีกคนแต่มันเริ่มจากการเปิดพื้นที่เล็กๆในน้ำใจของตัวคุณเองคุณจะเริ่มมองโลกเปลี่ยนไปคุณจะเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาที่กรุณามากขึ้นคุณจะเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ใช่ตราบาปแต่เป็นหลักฐานว่าคุณพยายามมันคือรอยทางที่หัวใจของคุณเดินผ่าน ทั้งในวันที่เข้มแข็งจนไม่ต้องการใครและในวันที่อ่อนล้าจนเพียงต้องการคำปลอบใจแผ่วเบา ความลับคือความรักไม่เคยต้องการให้คุณมีทุกอย่างพร้อมก่อนจะรักใครสักคนความรักต้องการเพียงหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองต้องการความตั้งใจที่จะเติบโตไปพร้อมกันต้องการความกล้าหาญที่จะยอมรับว่าเราต่างมีบาดแผลและต้องการจะเยียวยามันด้วยมือของกันและกันไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนบางครั้งชีวิตอาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณกำลังเดินอยู่ท่ามกลางความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในความมืดนั้นเองมีประกายเล็กๆซ่อนอยู่เสมอประกายที่เกิดขึ้นจากการที่คุณยังไม่ยอมแพ้ประกายที่เกิดจากความหวังเล็กๆที่ยังคงอยู่ในใจคุณและประกายนั้นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่วันที่แสงแห่งความรักส่องมาถึงอย่างสงบและงดงามคุณอาจไม่รู้ว่าลมหายใจแต่ละครั้งของคุณเต็มไปด้วยพลังมากแค่ไหนแต่หัวใจของคุณรู้ดีมันยังคงผลักดันให้คุณเดินไปข้างหน้าแม้คุณจะเคยอยากหยุดเดินมากกว่าครั้งใดและเมื่อคุณพบช่วงเวลาที่เงียบสงบคุณจะเริ่มสังเกตสิ่งที่คุณไม่เคยสังเกตก่อนคุณจะเริ่มเห็นความหมายของ รอยยิ้มที่ธรรมดาแต่กลับทำให้หัวใจคุณอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาดคุณจะเริ่มเห็นความสำคัญของความห่วงใยเล็กๆที่ปรากฏขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวคุณจะเริ่มรับรู้ถึงความรักรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเข้ามาในชีวิตคุณมาก่อนความรักที่ไม่ต้องการคำอธิบายไม่ต้องการเหตุผลไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบแต่มันเพียงต้องการให้คุณเปิดใจยอมรับว่าคุณคู่ควรกับมันอย่างแท้จริง ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือบางครั้งชีวิตอาจมอบสายลมที่อ่อนโยนให้คุณเพียงเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณยังรู้สึกได้บางครั้งชีวิตอาจให้ฝนโปรยลงมาเพียง เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณยังร้องไห้เป็นเพราะน้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอแต่มันคือเครื่องหมายว่าใจคุณยังซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ได้แข็งกระด้างไม่ได้ปิดตายต่อความรู้สึกและยังมีพื้นที่ให้ความรักเข้ามาเติบโตได้เสมอคุณอาจมองตัวเองในกระจกแล้วเห็นคนที่ยังไม่สมบูรณ์เห็นความผิดหวังเห็นความเหนื่อยล้าเห็นความกลัวที่ยังฝังอยู่ลึกในใจแต่ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือในดวงตาคู่นั้นมีประกายที่สวยงามเกินกว่าจะวัดได้คุณอาจไม่เห็นมันชัดเจน แต่คนที่รักคุณอย่างแท้จริงจะเห็นมันเสมอแม้ในวันที่คุณคิดว่าตัวเองไม่น่ารักที่สุดคนที่มองคุณด้วยหัวใจจะไม่เคยมองผ่านคุณไปพวกเขาจะเห็นความสวยงามที่คุณลืมไปพวกเขาจะเห็นความเข้มแข็งที่คุณไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีพวกเขาจะเห็นความอ่อนโยนที่คุณให้คนอื่นมากกว่าที่คุณให้ตัวเองและพวกเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าแม้คุณจะยังไม่เชื่อมันอย่างเต็มหัวใจ ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือบางครั้งการได้รักใครสักคนไม่ใช่เรื่องของการตามหาแต่เป็นเรื่องของการยอมรับว่าคุณคู่ควรยอมรับว่าคุณ ดีพอยอมรับว่าคุณก็มีสิทธิ์ได้รับความรักที่งดงามยอมรับว่าความรักไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความสมบูรณ์แบบแต่มันเกิดขึ้นเพราะหัวใจสองดวงที่เลือกจะเชื่อในกันและกันแม้จะมีแผลแม้จะมีอดีตแม้จะมีความกลัวและแม้จะไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรการเติบโตทางหัวใจไม่เคยเกิดขึ้นในวันที่คุณมีทุกอย่างเพราะมันเกิดขึ้นในวันที่คุณล้มเหลวในวันที่คุณผิดหวังในวันที่คุณร้องไห้โดยไม่มีใครรู้ในวันที่คุณต้องกอดตัวเองและบอกตัวเองว่าคุณยังไปต่อได้และทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นได้อีกครั้งหัวใจขอ เมื่อคุณจะเข้มแข็งขึ้นอย่างเงียบๆจนคุณไม่รู้ตัวจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อคุณได้รักอีกครั้งคุณจะรู้ว่าคุณกำลังรักด้วยหัวใจที่ลึกกว่าเดิมอ่อนโยนกว่าเดิมและมั่นคงกว่าเดิมและความลับสุดท้ายที่ไม่มีใครบอกคุณคือทุกสิ่งที่คุณผ่านไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณหมดหวังแต่มันเกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณพร้อมที่จะต้อนรับความรักที่งดงามยิ่งกว่าในวันที่กำลังจะมาถึงความรักที่ไม่ทำให้คุณต้องเหนื่อยและตามความรักที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนเพื่อให้ใครรักความรักที่ทำให้คุณรู้สึกสงบตั้งแอ ต่อแรกพบเหมือนคุณเพิ่งกลับบ้านหลังจากเดินทางไกลความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่าอย่างแท้จริงและเมื่อวันนั้นมาถึงคุณจะไม่ถามว่าทำไมเรื่องราวทั้งหมดจึงเกิดขึ้นคุณจะไม่เสียใจต่อสิ่งที่เคยพลาดคุณจะไม่กลัวความรักเหมือนก่อนอีกต่อไปคุณจะขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เคยทำให้คุณร้องไห้เพราะมันพาคุณมาสู่ความอ่อนโยนที่คุณกำลังจะได้รับคุณจะขอบคุณทุกครั้งที่ชีวิตสอนให้คุณอดทนเพราะมันทำให้คุณพบความรักที่ไม่ต้องให้คุณอดทนเพื่อรักษามันไว้ คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อหัวใจของตัวเองเลยแม้เพียงครั้งเดียวและเมื่อคุณเริ่มเข้าใจถึงความหมายของการเติบโตทางหัวใจมากขึ้นคุณจะค้นพบว่าแท้จริงแล้วทุกความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสุขความเสียใจความผิดหวังหรือแม้แต่ความหวังเล็กๆที่คุณเคยคิดว่ามันแทบไม่มีค่าต่างเป็นเสี้ยวหนึ่งของเส้นทางที่กำลังพาคุณมาสู่จุดหมายที่งดงามยิ่งกว่าเดิมจุดหมายที่คุณจะได้รักอย่างเต็มหัวใจพร้อมด้วยความเข้าใจและการให้อภัยที่คุณไม่เคยมีมาก่อนบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าต่อ ตัวเองต้องต่อสู้กับความว่างเปล่าภายในใจต้องเผชิญกับคำถามที่ไม่มีคำตอบต้องเดินไปบนถนนที่ดูเหมือนจะไม่มีปลายทางแต่ความลับที่แท้จริงคือแม้ในความว่างเปล่านั้นกลับซ่อนพลังบางอย่างที่ช่วยหล่อเลี้ยงหัวใจของคุณมันเป็นพลังของความเงียบที่กำลังฟื้นฟูคุณอย่างช้าๆเป็นพลังของการรอคอยที่กำลังทำให้คุณอดทนมากขึ้นและเป็นพลังของความหวังที่ไม่เคยดับแม้มันจะเล็กเพียงใดก็ตาม ในบางคืนที่คุณหลับตาลงและรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังจะหลุดลอยไปกับความเหนื่อยล้าคุณอาจไม่รู้เลยว่าความรักยังคงโอบกอดคุณไว้ในรูปแบบที่คุณมองไม่เห็นมันอาจมาในรูปของความคิดถึงที่อ่อนโยนมันอาจมาในรูปของความฝันที่แสนอบอุ่นหรืออาจมาในรูปของความทรงจำที่ยังบอกคุณว่าคุณเคยรักอย่างงดงามมากแค่ไหนและคุณยังสามารถรักได้งดงามยิ่งกว่านั้นอีก ความลับคือไม่มีหัวใจดวงไหนที่อ่อนแอเกินกว่าที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่มีใครที่ผ่านเรื่องราวหนักๆแล้วจะไม่คู่ควรกับความรักในความเป็นจริงแล้วคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาก่อนมักจะรักได้ลึกกว่าเดิม เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ต้องการเพียงรอยยิ้มและช่วงเวลา นี่สมบูรณ์แบบแต่มันต้องการความจริงใจความอดทนและความสามารถในการเห็นคุณค่าของกันและกันแม้ในวันที่ทุกอย่างไม่ง่ายเลยคุณอาจจะเคยตั้งคำถามว่าทำไมความรักบางครั้งถึงทำให้คุณเจ็บทำไมบางครั้งมันถึงทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณกำลังสูญเสียมากกว่าที่ได้รับแต่ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือความรักไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายคุณสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บคือความคาดหวังความยึดมั่นในสิ่งที่ยังไม่ควรเป็นของคุณในเวลานั้นหรือการพยายามรักษาอะไรบางอย่างที่กำลังบอกคุณว่ามันถึงเวลาที่ต้องปล่อยแล้ว เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปล่อยคุณจะรู้สึกถึงความโล่งที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนมันไม่ใช่การลืมไม่ใช่การทำเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นแต่เป็นการยอมรับว่ามันเคยงดงามและตอนนี้ถึงเวลาที่หัวใจคุณต้องก้าวต่อไปสู่สิ่งที่เหมาะสมกว่าการปล่อยไม่ใช่ความแพ้แต่เป็นความกล้าหาญเป็นการพิสูจน์ว่าคุณรักตัวเองมากพอที่จะเลือกเส้นทางที่ทำให้หัวใจของคุณสงบแม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มสังเกตว่าความรักที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายมากมันไม่ต้องการพิสูจน์ไม่ต้องการคำสัญญา หาที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องการเสียงดังเพื่อบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่ความรักที่แท้จริงมักมาในรูปแบบที่เงียบขรึมแม้เพียงการมองตาสั้นๆแต่สามารถทำให้หัวใจคุณสั่นไหวได้แม้เพียงการยิ้มแผ่วเบาก็สามารถทำให้ทั้งวันของคุณสว่างขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อและแม้เพียงการอยู่เคียงข้างกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ก็สามารถทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความลับคือความรักที่แท้จริงไม่เคยรีบร้อนมันไม่เคยต้องการให้คุณเป็นใครอื่นนอกจากตัวของคุณเองมันจะค่อยๆเดินเข้ามาในชีวิตเหมือนลมอุ ในยามเช้าไม่เร่งรีบไม่หวือหวาแต่ลึกและแน่นจนคุณไม่อาจมองข้ามได้มันจะค่อยๆทำให้หัวใจของคุณอ่อนลงทีละนิดทำให้คุณเชื่ออีกครั้งว่าคุณคู่ควรกับการเป็นที่รักทำให้คุณกล้ากลับมาเปิดใจแม้จะเคยปิดมันแน่นหนาเพราะกลัวความเจ็บปวดที่เคยได้รับบางครั้งคุณอาจไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าความรักกำลังเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งมันอาจมาในรูปของความห่วงใยเล็กๆที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดามันอาจมาในรูปของการที่หัวใจคุณเต้นแรงขึ้นโดยไม่มีเหตุผลมันอาจมาในรูปของความสงบเมื่อคุณอยู่ใกล้ใครบาง คนหรือแม้แต่ในรูปของการคิดถึงอย่างไม่ทันตั้งใจเมื่อคุณเห็นบางสิ่งที่ทำให้นึกถึงเขาแม้คุณจะไม่พูดถึงมันแต่หัวใจของคุณรู้ดีว่าความรู้สึกนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันกำลังเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในคืนที่ไม่มีใครเห็นและเมื่อความรักเริ่มผลิบานในหัวใจครั้งใหม่คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เริ่มขยับในตัวคุณคุณจะเริ่มกลับมายิ้มโดยไม่ต้องฝืนคุณจะเริ่มกลับมาหัวเราะจากใจจริง คุณจะเริ่มเห็นโลกในมุมที่อ่อนโยนมากขึ้นแม้แต่สิ่งเล็กๆที่เคยทำให้คุณเหนื่อยก็จะเริ่มดูเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์เพราะหัวใจที่มีความรักแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้ทั้งชีวิตคุณเปลี่ยนไปได้อย่างมหาศาลสิ่งที่น่าประหลาดใจคือความรักไม่เพียงทำให้คุณรู้จักอีกคนหนึ่งแต่มันยังทำให้คุณรู้จักตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันทำให้คุณรู้ว่าคุณสามารถอ่อนโยนได้มากกว่าที่คิดมันทำให้คุณรู้ว่าคุณมีพื้นที่ในหัวใจมากมายกว่าที่เคยเชื่อและมันทำให้คุณรู้ว่าตัวคุณเองนั้นคู่ควรกับความรักในแอร์ บกที่เต็มไปด้วยความสวยงามความเข้าใจและความจริงใจอย่างมากกว่าที่คุณเคยให้แก่ตัวเองมาตลอด ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณคือในท้ายที่สุดแล้วความรักไม่เคยเป็นเรื่องของการตาหาแต่เป็นเรื่องของการเติบโตเป็นเรื่องของการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเป็นเรื่องของการยอมรับว่าคุณก็มีคุณค่าและคุณคู่ควรกับการได้รับความรักที่อ่อนโยนและปลอดภัยเป็นเรื่องของการมองเห็นความงดงามในตัวคนอื่นและในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะมองเห็นความงดงามในตัวคุณเองด้วย เมื่อคุณค่อยๆเดินเข้าใกล้ และช่วงเวลาที่หัวใจคุณพร้อมสำหรับรักครั้งใหม่คุณจะค้นพบว่าความรักไม่เคยเดินจากคุณไปไหนเลยมันเพียงเดินช้าลงเพื่อให้คุณตามทันเพื่อให้คุณได้เติบโตได้เยียวยาได้เข้าใจตัวเองและเมื่อคุณพร้อมความรักก็จะกลับมายืนตรงหน้าคุณอีกครั้งพร้อมด้วยความสงบอันลึกซึ้งที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนพร้อมด้วยความมั่นคงที่ทำให้คุณรู้ว่าครั้งนี้คุณไม่ต้องกลัวการสูญเสียอีกต่อไปและพร้อมด้วยความอ่อนโยนที่ทำให้คุณอยากดูแลมันด้วยทั้งหัวใจและในวันที่ความรักครั้งใหม่เข้ามาคุณจะไม่รู้สึกว่ามันมาเพื่อ แทนที่อะไรเลยมันมาเพื่อเติมเต็มมาเพื่อเปิดประตูบานใหม่ในหัวใจคุณมาเพื่อทำให้คุณเห็นว่าคุณเดินทางไกลมาแค่ไหนและมาเพื่อบอกกับคุณอย่างเงียบๆว่าถึงเวลาที่คุณจะได้รักและถูกรักอย่างงดงามที่สุดอีกครั้ง